สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลับเรดเดวิลครับกลับมาพบคุณผู้ชมครับ พร้อมอาอารมณ์ที่ happy
อืม
สุดๆครับ
รอยยิ้มอันแช่มชื่นนะฮะเกิดขึ้น
weekend ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ หฤหรรษ์สำหรับแฟนผี
ครับ
ซึ่งมันก็ส่วนหนึ่งสำคัญคือผลการแข่งขันที่เป็นใจ โดยเฉพาะชัยชนะนัดแรกภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานกัล
ครับ
หากจะนับเกมแข่งขันจริงจังนะครับ
ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่รอคอยกันมานานพอสมควรเออคือเรารู้กันดีครับว่าเกมนัดนี้มันมีความสำคัญ
ครับ อือฮึ
มันเป็นแมตช์ที่หลังจบ แมตช์เกมของทีมชาติไปแล้ว
ครับ
มีเวลาได้ปรับจูนทีมได้ตั้งตัวกันแบบเต็มๆ
อือฮึ
สักระยะหนึ่งรวมไปถึง ก็มีผู้เล่นบางรายที่ซื้อมาแล้วมันไม่ทันส่ง
ครับ
ตัวตั้งแต่นัดที่แล้วอย่างดาลิบลิน
อืม ครับ
อย่างฟันเก่า
ครับ
นะก็มาลงกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสำหรับเกมนัดที่ผ่านมา
จริงๆแล้วเนี่ย ความรู้สึกดีๆ มันก็ เกิดขึ้นตั้งแต่ค่ำคืนวันเสาร์แล้วนะฮะโดยเฉพาะคู่ดึกนะครับ
เออ
ที่แอนฟิลด์ไม่รู้เป็นอะไรครับ
ครับ
เกิดอาการคาบ้านซะอย่างนั้น
อืม
พอมาถึงวันอาทิตย์ Super Sunday มันมีคู่เดียว
ครับ
แล้วโอลด์แทฟฟอร์ดก็เป็นสรวงสวรรค์ของแฟนผีอีกครั้งนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีคือไล่ถล่มควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แบบกระจุยกระจาย
อืม
สี่ศูนย์ นะครับ ถ้า
มี
ถ้าจะให้พูดถึง ความรู้สึกเกี่ยวกับเกมนี้แน่นอนอ่ะ ชัยชนะนัดแรกมันก็นำบรรยากาศดีๆมาสู่ หมู่มวลของปีศาจแดงทั้งหลาย
ครับ
นะครับ
แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับก็คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจเหลือเกินที่ควรจะหยิบยกเอามาพูดกันสักหน่อย
ครับ อือฮึ ครับ
ประเด็นแรกเอาเป็นเรื่องของแท็กติกก่อนนะครับพี่เปรม
อือฮึ
จากแต่เดิมเนี่ยที่เรารู้กันดีว่าหลุยส์ฟันเกาจะใช้
ครับ
สาม สี่ หนึ่ง สอง หรือว่า สาม ห้า สอง
ครับ
มาเล่นเป็นแท็กติกหลักในฤดูกาลนี้แต่ว่าเกมนัดที่ผ่านมากับ
อือฮึ
Queen's Park Rangers
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงออกไป
ใช่ครับก็ถือว่าหลุยส์ฟานกัลเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเปลี่ยนอุดมการณ์อะไร
ครับ
เพียงแต่สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่เอื้ออำนวยให้เขาใช้สามเซนเตอร์ฮาล์ฟเพราะว่าฟิลโจน
อืม
เจ็บมาจากทีมชาติ
ครับ
คริส สมอลลิงยังไม่พร้อม
อืม
เหลือ choice น้อยคือ จอห์นนี่เอฟแวน ไทเลอร์แบ็กเก็ต
ครับ
มาร์กอสโลโฮเนี่ย
อืม
เพิ่งลงสนามนัดแรก
อืม
มันก็ยัง ไม่น่าจะคุ้นเคยกับระบบสามเซนเตอร์ฮาล์ฟอาจจะซ้อมมาไม่เพียงพออีกอย่างคือวิงแบ็กอย่างลุคชอก็เพิ่งหายเจ็บกลับมา
ครับ
เมื่อคำนวณอะไรต่างๆแล้วเขาคิดว่า น่าจะใช้หลังสี่ตัวมากกว่า
อืม
ก็คือใช้โลโฮเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นแบ็กเก็ตกับแอฟแวน แบ็กขวา
ครับ
เป็นราเฟลดาซินวาซึ่งเพิ่งหายเจ็บกลับมาเหมือนกัน
ก็อาจจะด้วยตามตำแหน่งด้วยการยิงลักษณะ
ครับ
back four เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับอันโตนิโอ
อืม
วาเลเซีย มันเท่ากับเป็นการ
ใช่ครับ
อัตโนมัติเลยที่จะให้
อืม
ราฟาเอล ดาซินวานั้นกลับมามีชื่อออกสตาร์ทเป็นผู้เล่นตัวจริงอีกครั้ง
ครับแต่ที่น่าสนใจคือการจัดระเบียบในแดนกลางครับ
อืม
เราได้ดาลี่บริน ลงสนามนัดแรกซื้อตัวมาหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าซื้อมาเพื่อบทบาทใด
ครับ อืม จะจับลงตำแหน่งไหนในแท็กติกของหลุยส์ฟันเก่า
ใช่ แล้วก็เจ้าตัวก็ได้เล่นในตำแหน่งที่ปรารถนาคือมิดฟิลด์ตัวรับ
ครับ
มิดฟิลด์ตัวกลาง ในระบบ กองกลางลูกเพชรหรือ diamond นะฮะ
ครับ
บรินจะอยู่ต่ำสุดขยับขึ้นมามีดิมาเรีย มีอันเดเรล่า
ครับ
มีควนมาต้า
อืมนี่เป็น
สลับตำแหน่งกันสามคนนี้จะหมุนเวียน พื้นที่กัน
อืม
หลักๆก็คือเนี่ยครับบินอยู่ต่ำสุดที่เหลือจะมาเชื่อมเกม
ครับ อืม
ซึ่งคนที่โดดเด่นก็คือ ดิมาเรียเด่นสุดรองมาเป็นเอเรรา
ครับ
แล้วก็มาต้าก็มีช่วง สวยๆเหมือนกัน
อืม
นะครับ
ในขณะที่คู่กองหน้าเป็น
อือฮึ
หน้าที่ของเวนรูนี่แล้วก็โรบินฟันเพอร์ซี่
ครับ
ส่วนผู้ที่มาใหม่อย่างราดาเมลฟันเก่าต้องรอโอกาสอยู่ที่สุมมานั่งตัวสำรอง
ครับ อืม เช่นเดียวกับลุคชอนะครับหมายความว่าหกนักเตะ
อืม
ที่ซื้อมาในช่วงซัมเมอร์นะ
ครับ
มีถึงสี่คนที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับ คิว พี อาร์
อืม
นะครับ
รวมถึงเราอาจจะนับราดาเมลฟันเก่า ว่า
อือ
เขาเขาก็ มีโอกาสลงสนามด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็คือไอ้ทุกคนนับถึงตัวจริง
อืม
นะครับมีแค่ลุคชอกับฟาลเกาที่เป็นสำรองนะครับ เล่นมาเนี่ยคือแน่นอนล่ะตัวผู้เล่นมันดีกว่า อะไรอะไรเหนือกว่า แล้ว คิว พี อาร์ เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรออกนอกบ้านทีไรในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ป้อแป้
เตะทุกที
คือโอเคอ่ะเขาได้ตัวใหม่ๆมาหลายคนครับมีซานโดมีนิโก้คลานชาซึ่งประกบประสบการณ์เนี่ย ล้นเหลือ
อืม
ผ่านเกมพรีเมียร์ลีกมา โชคโชนแล้วล่ะแต่พอมาเจอแผงมิดฟิลด์ชุดนี้ของแมนยูไนเต็ดที่ดูเล่นแล้วกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยให้บอลแล้วมีประสิทธิภาพ
ครับ
งงเลยฮะ
อืม
แนวรับนี่ลิโอเฟอร์ดินานด์นี่ กลับมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งแต่โดนผู้เล่นปีศาจแดงหลอกปั่นป่วน
หัวทิ่มหัวตำอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ยอดเยี่ยมกับคนที่ได้ดูเกมการแข่งขันในวันนั้นจริงๆ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้พี่เปรมช่วยวิจารณ์หน่อย
อือฮึ
วันนั้นผมเห็นผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
วิ่งสอดประสานวิ่งทดแทนตำแหน่งกันในลักษณะที่ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะ
อือฮึ
ถ้าพูดถึงลักษณะการทดแทนตำแหน่งพูดถึงผู้จัดการทีมของเราหรือฟันกาว
ครับ อืม
Total Football มีโอกาสเป็นไปได้ไหมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็มีแต่มันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีแค่ กองกลางริมเส้นกับตัวกลางสลับเคลื่อนที่ไปกองหน้าเวนรูนี่โรบินฟานเพอร์ซี่ สลับกับอังเคลดิมาเรียกวนมาต้าหรือเอเรล่าให้เขาสอดกันตรงนั้นแต่อย่างไอ้กองหลังจะขึ้นไปพรวดกองหน้าแล้วเอากองหน้ามายืนกอง
อืม โอ้โหอย่างนั้นคงลำบาก
มันคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าการขยับเคลื่อนไหวนี่สำคัญซึ่งจะแตกต่างจากสามเกมแรกที่เราไม่ชนะใครตรงนั้นเนี่ยการเราอาจจะมีนักเตะที่ไม่เข้าแท็กติก
อืม ครับ อืม
หลายตำแหน่งมากเกินไป
ครับ
ซึ่งก็พอเปลี่ยนเอาพวกนั้นออกไปมันก็เกิดความแตกต่างคือนักเตะใหม่เนี่ยช่วยได้เยอะ
ครับ
บริน ดิมาเรีย
อืม
โรโฮพวกนี้ไม่ไม่ทำตัวให้เป็นจุดอ่อนและเป็นจุดเด่นด้วยซ้ำ
อืม
ไม่ได้เอาปัญหาเรื่องการมาใหม่ต้องใช้เวลาปรับตัวอะไรมากมาย
อืม
คือจับลงแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะเลย
ครับพูดถึงนักเตะใหม่หน่อยครับพี่เปรมอย่างที่พี่เปรมได้บอกไปว่าลงสนามเป็นตัวจริงสี่คนสำรองอีกหนึ่งคน
อืม ครับ
ให้เกรดแต่ละคนหน่อย
ครับ เกรดก็ A ก็ดิมาเรีย
อืม
B B บวกก็เอล่า B ในแง่ที่ดีนะครับก็ดาร์ดี้บิน
อืม
โลโฮก็อยู่ใน
โอเค
มาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
อืมก็
ฟันกาวเวลาน้อยไปหน่อยไหม
น้อยไปหน่อยแล้วก็ต้องให้ เขาได้ปรับกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษ
ครับ
ต้องมี match fitness ให้เขาเยอะกว่านี้นิดนึง
อืม นะก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีของใครหลายคนแองเจลดิมาเรียก็
ครับ
ประเดิมลูกแรกไปแล้วแองเจลเอเรราเองแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีโอกาสลงสนามแต่นี่คือการลงสนามนัดแรกในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดและยิงประตูได้เลย
ใช่ ก็จริงๆจริงๆเขาเขาเขาลงมาเกมสวอนซีเขาลงมาแล้วแต่เล่นตอนนั้นยังเล่นไม่ดี
อืม อ่าอ่า
มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วยมันก็ เป็นสถานการณ์ที่ต่างกัน
อืม
ก็เห็นได้ชัดว่าพอเปลี่ยนบรินมาแทนเฟชเชอร์แล้วเกมมันไหลลื่นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ทีมมีความสมดุลมากขึ้น
ใช่
นะครับดูเรื่องสถิติกันเล็กน้อยแล้วกันก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องอื่นๆกันโอกาสยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสิบเก้าครั้งพี่เปรม
อือฮึ ครับ อืม
เข้ากรอบทั้งหมด เอ่อเก้าครั้งนะครับในขณะที่
โอ้โห
Queen's Park เนี่ยได้โอกาสยิงทั้งหมดเก้าครั้งเข้ากรอบสองครั้ง แตกต่างกันฟาวล์สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเตะมุมของเราได้สามครั้ง
ครับ อืม
Queen's Park ได้หนึ่งครั้ง
ครับ อือฮึ
ล้ำหน้าครับของเราไม่มีเลยในขณะที่
ครับ
Queen's Park สองครั้ง
อืม
ใบเหลืองหนึ่งใบเป็นของเรานะครับก็คือในส่วนของโรบินฟานเบอร์ซี่
ครับ
ที่รับไปนะครับจากจังหวะไปตัดเกมของคู่แข่งขัน
อืม
เปอร์เซ็นต์การครองบอลหกสิบเก้าต่อ
อืม
สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตรงนี้หมายความว่าเราครองเกมได้มากกว่าเท่าตัวแบบเห็นได้ชัด
อือฮึ ใช่ครับ มันอยู่ในกำมืออยู่แล้วทุกอย่างมันเหนือกว่าก็มีจังหวะเสียวๆอยู่ก็ลูกที่
อืม
เด เค อาร์ ออกไปเหวอๆแล้วเกือบจะโดนยิงแต่ ตอนนี้แอฟแวนไป สกัดไว้ได้บุดหวิดแล้วก็มีอีกลูกหนึ่งนิโก้คันชายิงแถวๆเขตโทษ
อืม
เด เค อาร์ ใช้เท้าเซฟออกไปได้นะครับ
อืม Man of the Match ให้ใคร
อังเคลดิมาเรียแน่นอนครับไม่มีใครแย่งอยู่แล้ว
นะครับเอ่อทำให้ตารางคะแนนล่าสุดของเราตอนนี้ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับที่เก้าของตารางนะครับมีอยู่ห้าคะแนน
ครับ อืม
จ่าฝูงเป็นเชลซีชนะรวดทีมเดียวนะครับสิบสองคะแนน
ครับ
นะครับทีมไหนก็ตามที่เคย ดูถูกดูแคลนอะไรเราไว้
ครับ
ก่อนหน้านี้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราเท่าไหร่
ใช่ครับก็เพิ่งแพ้ไปนัดเดียวครับเพียงแต่มันสตาร์ทจะชนะช้าไปหน่อย
อืม
ก็ยังเหลืออีกตั้งสามสิบสี่เกมนะครับ
ครับ
หรือฟันกาวก็บอกแล้วว่า ยังหวังจะเป็นแชมป์นะฮะ
อืมนะ เอ่อพูดถึงหลังเกมหน่อยมีบทสัมภาษณ์ออกมาหลายคนทีเดียวเริ่มจากผู้จัดการทีมกันก่อนเลยไหมครับ
ครับ อ้าวดีครับ
ผู้จัดการทีมครับหลุยส์ฟันกาวบอกว่าตอนนี้กำลังคืนฟอร์ม
อืม ครับ
กลับมาอยู่ในช่วงที่เรียกได้ว่าฟอร์มเทพเลยเขาบอกอย่างนั้น
ใช่ ก็แน่นอนครับยิงสี่ประตูแล้ว เกม การต่อบอลการขับเคลื่อน จังหวะเนี่ยมันดำเนินไปอย่างไหลลื่น
ครับ
นักเตะใหม่อย่างที่บอกช่วยทีมได้เยอะ
อืมนะเขาบอกว่ามีโอกาสสร้างสรรค์
ครับ
จังหวะการเข้าทำประตูเนี่ยหลายต่อหลายครั้งทีเดียวเป็นเกมที่หลุยส์ฟันกาวน่าจะพอใจมากๆระดับหนึ่ง
อือฮึ ครับ ใช่ครับ
นะครับ มีในส่วนของผู้เล่นออกมาอีกสองคน
ครับ
นะครับคนแรกสุดฮวนมาต้า
ครับ
คนที่ว่ากันว่าอาจจะเป็นส่วนเกินหรือเปล่าแต่ดูจากแท็กติกแล้ว
โอ้โห
เหมือนมีพื้นที่ให้มาต้ามีตำแหน่งให้มาต้าเหมือนกันในแท็กติกนี้ของหลุยส์ฟันกาว
ยังมีที่ยืนครับนักเตะเก่งๆก็จำเป็นได้ โอกาส ได้พิสูจน์ฝีเท้า ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาเล่นได้อย่างนี้นะครับ ขุยฟันเกาก็ไม่มีทางตัดถ่างแน่นอนนะครับ
อืม
ช่วงหน้าเนี่ย ความรู้สึกหลังชัยชนะมันเยอะนะครับ ไปฟังกันว่าอังเคลดิมาเรียเนี่ยเขาจะมาบอกอย่างไรจะ happy แค่ไหนแต่ตอนนี้พักกันก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับมาถึงช่วงที่สองครับ คลับเรดเดวิลค้างไว้ว่าอังเคลดิมาเรีย
ครับ
พูดอะไรไว้เยอะแยะเลยหลังสวมบทบาท Man of the Match ครับ
ครับแน่นอนที่สุดเป็น Man of the Match ในเกมนี้ก็จะถูกสัมภาษณ์เป็นปกติอยู่แล้วครับจากสื่อมวลชนในประเทศอังกฤษไม่รวมกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของตัวเขาเองนะครับก็อังเคิลดิมาเรียบอกว่าโอ้โหมันมันสุดๆแล้วครับมันมันมีความสุขสุดๆกับฟอร์มการเล่นของตัวเขาเอง
ครับ อือฮึ ครับ ใช่
ที่ทำออกมาได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการทำประตูแรกในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
อือฮึ โอ้แน่นอนครับหลายๆคนปรารถนาที่จะ ทำประตูได้ในเกมแรกที่เล่นในบ้านแล้วดิมาเรียก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำสำเร็จนะครับ
อืม มันมีคำถามนะพี่เปรม
ครับ
ฟลุกหรือเปล่าฟรีคิกลูกนั้นที่มันลอยข้ามหัวของทุกคนไปตกหน้าประตูแล้วก็กระดอนเข้าประตูไป
อาจจะดูว่าเจตนาเขาอาจจะเปิด
อืม
แต่จริงๆมันก็คือกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับคือเปิดยังไงก็ได้ให้มันกดดันกองหลัง
อืม
ฝั่งตรงข้ามและนายทวารคู่ต่อสู้ให้มากที่สุด
อืม
เขาบอกว่าในการฝึกซ้อมเนี่ยเขาทำมานับครั้งไม่ถ้วน
คือไม่ได้ฟลุกอ่ะ
ฉะนั้นเมื่อมันออกมาอย่างนี้เขาก็คงพูดได้เต็มปากว่า ก็ซ้อมมาอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ามันโดนหัวเพื่อนร่วมทีมแล้วมันเข้าประตู มันก็คือ
ก็ประตู
สิ่งที่ซ้อมมาแล้วได้ผลแต่นี่มันเข้าไปเลยมันก็คือ
อืม
ผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมนั่นแหละฮะ
อืมก็มองง่ายๆมันก็เหมือนลูกกึ่งยิงกึ่งผ่านนะครับจะ
ครับ ใช่
ถ้าไม่โดนใครวิถีทางของลูกมันก็พุ่งเข้าประตูอยู่แล้วหรือถ้ามีกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโฉบขึ้นมาโหม่งได้สักคนหนึ่งมันก็มีสิทธิ์แปรเปลี่ยนเป็นประตูได้เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ นี่คือความ
นะครับ
สามารถอีกอย่างหนึ่งนอกจากจะเลี้ยงบอลดีแล้วผู้เล่นระดับโลกเนี่ยเขาจะมีอาวุธมีทีเด็ดเยอะนะครับ
มีจังหวะสวยๆหลายครั้งนะครับสำหรับอังเจล
อืม
ดิมาเรียพูดถึงอังเจล ดิมาเรียผมขอแทรกนิดหนึ่ง
ครับ
มีหนึ่งคนที่ผมเชื่อว่ายินดีกับฟอร์มการเล่นของเขา
อือฮึ ครับ
ด้วยสำหรับการออกสตาร์ทนัดนี้ครับ
อือฮึ
ทันทีที่อังเจล ดิมาเรียยิงประตู หนึ่งศูนย์
ครับ
ขึ้นนำได้ มีคนคนหนึ่งเขาอัพรูปพี่
อือฮึ
ถ่ายรูป background เนี่ยมันรูปอังเจล ดิมาเรียแล้วก็สกอร์ หนึ่งศูนย์
ครับ
เขาคนนั้นชื่อคริสเตียโนโรนัลโด
ก็ซีกันอยู่แล้วเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่กับเรอัลมาดริด มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีเพราะเล่นสอดประสานกันมาหลายปีนะครับ
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปจริงหรือเปล่าหรือว่ามีการตัดต่อ
อืม
ขนาดไหนนะครับแต่ว่ามันก็เกิดกระแสว่าพอดิมาเรียย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแล้วเนี่ย
อืม อืม
โรนัลโดเป็นหนึ่งในนักเตะเรอัลมาดริดที่ไม่พอใจและด้วยความเป็นสตาร์ของเขาเนี่ย
อืม
สามารถพูดได้เยอะหน่อย
อืม
ก็แสดงว่าแสดงว่าตัวเองเนี่ยหงุดหงิดนะ
อืม
ที่ทีมขายดิมาเรียซึ่ง มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งทำให้ ราชันชุดขาวได้ได้แชมป์ยุโรปสมัยที่สิบ
ครับ
แล้วมันก็เกิด กระแสลือต่อมาว่า
อืม
เหมือนสองคนนี้คุยกัน
ครับ
แล้วตอนนี้ดิมาเรียเนี่ย กลายเป็นอาวุธเด็ดละที่จะดึงโรนัลโดกลับสู่โรงละครแห่งความฝันครับ
อืม ด้วยความที่เขามีความสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ
ใช่
ว่ากันว่านะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีแผนใช้ดิมาเรียเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนกต่อเหรอ ไปดึงโรนัลโดมา
อ่า เขาเรียกว่าเอ่อสาริกาลิ้นทองเนี่ยไปกล่อมนะ
สาริกาเลนทองครับ ไปกล่อมมาก็ต้องติดตามต่อไปครับข่าวนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะมีความจริงหรือว่าเป็นไปได้ในท้ายที่สุดหรือเปล่า
อืม ครับ ต้องดูซัมเมอร์หน้านะครับเพราะอย่างน้อยที่ถ้าแมนยูไนเต็ดมีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในมือเนี่ย
ครับ อืม
การไปดึงโดกลับบ้านเนี่ยมันก็ง่ายกว่าง่ายกว่าปีนี้คือปีนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
นะครับ
นะเออไปดูในเรื่องของสถิติควันหลงอีกหนึ่งอย่างครับที่เกิดขึ้นในเกมวันนั้นก็คือเรื่องการทำประตูของเวียนรูนี่
ครับ อือฮึ ครับ
รูนี่ยิงประตูได้ด้วยนะครับในชัยชนะ สี่ศูนย์ ของเรา
ก็เป็นลูกที่สามนะสามศูนย์นั่นแหละฮะ
ครับ
อืมลูกนั้นแหละ
ก็หลอกด้วยนะเหมือนมองอีกทางหนึ่งวางเท้าอีกทางหนึ่งแต่หักยิงเสาแรกเลย
ก็คนคนที่พลาดก็คนเนี้ยริโอเฟอร์ดินานด์มีมีคนมาเหน็บแนมว่าริโอยังคงรักแมนยูไนเต็ด
เออ
พอบุกมาอะไรก็หลบ
ปล่อย
เหมือนเออแบบ
มันไม่มีหรอกครับผมเชื่อว่านักเตะระดับอาชีพขนาดนั้นแล้วทุกทุกอย่างมันเต็มที่อยู่แล้ว
โอ้โห แต่มาเจอ <laughs> แนวรุกระดับนี้ก็ต้านลำบากนะเอาไปดูเรื่องรูนี่กัน
ครับ ก็ประตูที่รูนี่ยิงได้ในเกมที่พบกับ
อืม
Queen's Park Rangers ทำให้เขาขึ้น
ครับ
มารั้งอันดับที่สามร่วมนะครับพี่เปรมในอันดับดาวซัลโวตลอดกาลของศึกพรีเมียร์ลีกอันนี้นับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ
โอ้โห อืม ครับ
ไม่ได้นับตลอดทั้ง โอ้โหตั้งแต่ฟุตบอลอังกฤษเขาเตะกันมา
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าสองเป็นต้นมาครับ รูนี่นี่ที่สามเนี่ยครับ
ที่สามร่วมร่วมกับเชียรี่องรีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูแต่ว่าเกมเนี่ย เจ้าหมูบินของเราเนี่ยใช้เกมเยอะกว่าคือใช้ไปทั้งสิ้นถึงสามร้อยเจ็ดสิบแปดนัด
ครับ อือฮึ
มากกว่าองรีหนึ่งร้อยยี่สิบเกม
อืม อ๋อไม่สนฮะก็ มันไม่มันเทียบอะไรกันไม่ได้เพราะว่าบอล
อีกประตูเดียวก็แซงแล้วที่สามเดียวแล้ว
บอล บอลคนละยุคกันแล้วอองลีก็อาจจะต้องยอมรับว่าเขาเก่งอ่ะ
อืม
เขาอาจจะเล่นน้อยแต่ว่ายิงยิงได้เท่ากัน
ครับ
แต่ว่า ไม่เกินเดือนหน้านะผมว่ารูนี่ก็น่าจะ
น่าจะแซง
แซงขึ้นที่สามเดี่ยวแล้ว
เออเป้าหมายต่อไป
ครับ
อดีตหัวหอกของเราอีกหนึ่งคนแอนดี้โค
อืม
ซึ่งมีจำนวนประตูที่ซัดไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดประตูห่างกับรูนี่เนี่ยสิบสองประตู
ครับ หนึ่งโหลนั่นเอง
ฤดูกาลนี้มีสิทธิ์แซงไหม
อืมถ้ารันฟอร์มอย่างนี้ก็ ไม่ยากเพราะเท่ากับว่ารูนี่คือยิงไปสองประตู
อืม
ถ้าเขายิงได้ฤดูกาลละสิบห้าถึงยี่สิบ
อืม
เป็นอย่างน้อยนะตามมาตรฐานกองหน้าตัวจริงเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะแซงแอนดี้โคได้ไม่ยาก
รวมไปถึงอันดับหนึ่งอย่างฮอตช็อตอารันเชียเรอร์ที่นำเป็นดาวซันโวอยู่ตอนนี้ด้วยจำนวนสองร้อยหกสิบประตูห่างกับรูนี่ของเราเนี่ย
โอ้โห ครับ ครับ
แป ดสิบห้า ประตู แปดสิบห้า
อันนั้นเป็น
ประตูหมายความว่า
อันนั้นเป็น เรื่องระยะยาวแล้ว
เออ
โอ้แต่ว่าก็ยากนะเพราะว่ารูนี่ก็อายุ
ยี่สิบแปด
พอสมควรแล้ว
เออ คือ
ช่วงพีคก็ไม่น่าจะเกิน สองสาม ปี
น่าจะถึง สามสิบสอง นี่คือเต็มที่
อ่าเต็มอ่าคือเต็มที่ละ
แล้วต้องยิงฤดูกาลละ ยี่สิบ บวก
โอ้โหก็เหนื่อยครับคือตอนนี้เอาเอาแซงอองลีก่อนไปทีละไปทีละเป้านะครับ
อืม อืม
อาจจะมาเรามาดูนิดหนึ่งว่าสิบคนเนี่ย
อืม
มีใครเราคุ้นขู่คุ้นตาก็เชลเลอร์เบอร์หนึ่ง
ครับ
สองร้อยหกสิบประตูใช่ไหมแอนดี้โค
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด
นะครับที่สามอองรีกับเวนรูนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อันดับห้าตอนนี้แฟรงค์แลมพาร์ดยังเล่นอยู่นะ
ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดประตูอันดับที่หกนี้เลิกไปแล้วครับร็อบบี้ฟาวเลอร์หนึ่งร้อยหกสิบสองอันดับเจ็ดเป็นไมเคิลโอเว่นครับ
ครับ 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 อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบอันดับที่แปดครับเลสเฟอร์ดินานด์ครับใครจะว่าเขา
ครับ
คือยังไงนี่ติดอันดับเหมือนกันนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าประตูเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมครับอีกหนึ่งตำนานของเราครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดประตูและโรบินฟานเบอร์ซี่อันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะกับเราด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ประตู
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ก็ไล่มาสิบชื่อเนี่ย
อายุเอาไปสักห้า
คุ้นๆว่าเคยผ่านการเป็นนักเตะปีศาจแดงก็ครึ่งหนึ่ง
อืม
นะก็ถือว่ามันก็บ่งบอกได้ว่าสโมสรไหนมีความยิ่งใหญ่ในโลกของพรีเมียร์ลีกนะฮะ
ครับ
อ่ะก็นั่นคือเรื่องราวของเบรกที่สองครับช่วงหน้าก็ไปลุยกันต่อครับตอนนี้ผลงานกำลังดีไปดูกันดีกว่าว่าด่านต่อๆไปข้างหน้าเนี่ยเรามีอุปสรรคที่ไหนบ้างครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับมาถึงช่วงที่สามครับคลับเรดเดวิล
ครับ
ชนะนัดหนึ่งไปแล้ว
อืม
ต้องการเลขสอง ต่อคิวแต่เป็นใครล่ะที่จะมาดวลกับแมนยูไนเต็ด
ครับ อ่ะไปดูโปรแกรมในภาพรวมกันก่อน
ครับ
ห้านัดต่อไปของปีศาจแดงเราครับจะเริ่มจากการบุกไปเยือนจิ้งจอกสยาม
ครับ
เลสเตอร์ซิตี้หลังจากนั้นครับจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด
อือฮึ
และตามด้วยเล่นในบ้านอย่างต่อเนื่องคราวนี้เจอคู่แข่งที่ขึ้นมาอีก
ครับ
step หนึ่ง
อืม
อย่างเอฟเวอร์ตัน
ครับ
นะครับหลังจากนั้นครับเราจะบุกไปเยือนเวสต์บอมวิชอัลเบียน
ครับ
และศึกใหญ่ครับรอเราอยู่
อืม
วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ
ครับ
เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับโดยมีคู่แข่งขันเป็นสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
อือฮึก็ มีเวลาอีกเดือนกว่าๆเลยครับสำหรับเตรียมตัวเพื่อแมตช์นั้น แต่ก็ต้องผ่านในสี่ด่านที่ไล่เรียงกันไปเมื่อกี้
โดยเฉพาะนัดหน้า
ใช่ครับ
นะบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium
อือฮึก็ถือว่าเป็นเกมเยือนนัดที่สามนะฮะในฤดูกาลนี้หลังจากเราบุกไปเสมอซันเดอร์แลนด์มา
นะครับ ครับ
หนึ่งหนึ่ง
อืม
บุกไปแชร์แต้มกับเบอร์ลี่
เบอร์สลีย์
แบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์
ครับ
ก็น่าสนใจเพราะว่าเบอร์ลี่ก็เป็นน้องใหม่ เลสเตอร์ก็เป็นน้องใหม่
ครับ
คิว พี อาร์ ที่เพิ่งชนะก็เป็นน้องใหม่
อืม
คือเราเสมอมาแล้วชนะมาแล้ว อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะมีความแตกต่างหรือเปล่า
อืม
ถ้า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 เกิดศูนย์แต้มกลับจาก King Power ก็ถือว่าเลสเตอร์ก็เป็นน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะครับอ่ะ
อีกหนึ่งทีม นะครับอ่ะไปดูผลงานห้านัดหลังสุดครับของปีศาจแดงกันก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากนัดล่าสุดนี้นะควีนส์ปาร์คไป
ครับ อือฮึ
สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็เสมอเบิร์นลี่
ครับ
ศูนย์ศูนย์ ครับแพ้มิลตันคินส์ดอนครับในฟุตบอลแคปตันวันคัพนะครับไป
ครับ
สี่ศูนย์ ประตูต่อ สี่
ครับ
นะครับหลังจากนั้นก็มีเสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่งและนัดเปิดฤดูกาลแพ้กับสวอนซีไป
อืม
หนึ่งสอง
ใช่ครับ
นะครับห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์ซิตี้บ้างครับ
ครับ
เกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะสโต๊กมา
อืม
หนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นยังเสมอกับอาร์เซนอลมาหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับ
มีแพ้ครับในฟุตบอลถ้วยกับชูสบริรีทาวน์ครับ ศูนย์หนึ่งแพ้เชลซีไป
อือฮึ
ศูนย์สอง แล้วก็เสมอกับเอเวอร์ตัน สองสอง ก็ถือว่าฟอร์มนี้ประมาทไม่ได้เหมือนกัน
ก็มีห้าคะแนนเท่ากับแมนยูไนเต็ดใช่ไหมฮะใช่
ครับ เจอกับทีมใหญ่ไปสองเกมเนี่ยแพ้เชลซีเสมออาร์เซนอล
นั่นก็ถือว่าโปรแกรมเลสเตอร์เนี่ยหนักกว่าแมนยูไนเต็ดนะที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็เพิ่งชนะในเกมล่าสุดเหมือนกัน
และเกมนี้ไหวไหมครับพี่เปรมเอาดูสถิติก่อนไหม
เป็น ดีครับ
อ่ะหันมาดูในส่วนของสถิติกันบ้างครับพี่เปรมเคยเจอกันมาทั้งหมดเนี่ยแปดสิบครั้งนะครับ
อืม ใช่ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้สามสิบเก้าครั้งก็เกือบครึ่งหนึ่งเลย
อืม ครับ
นะครับเสมอไปยี่สิบครั้งแล้วก็แพ้ไปยี่สิบเอ็ดครั้ง
อือฮึ
ยิงได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่ประตูและเสียไปหนึ่งร้อยเก้าประตู
โอ้โหครับ
นะครับแบ่งออกให้ละเอียดอีกนิดนึงในการเล่นเป็นทีมเยือนของเราเนี่ยครับยามที่ต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสี่สิบครั้ง
ใช่ครับ
ชนะสิบสามครั้งเสมอเก้าครั้งและแพ้ไปสิบแปดครั้ง
อืม โอ้ก็
แพ้เยอะกว่าชนะ
ถือว่าเป็นเป็นรองนะฮะ
อือฮึ
แต่ประตูได้เสียพอมากลบกันแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดจะยิงเยอะกว่า เจ็ดสิบสี่ แล้วเสีย
อ่า
เจ็ดสิบสอง
ครับ
คือแต่ละครั้งที่ยิงนี่ก็ถล่มทลาย แต่เลสเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเราพลาดพลั้งเนี่ยก็จะบุดหวิด
เฉือนเฉือน
อ่ะก็ไปดูห้า ห้านัดหลังสุดที่ปะทะกันก็ต้องย้อนไปนู่นเลยครับ เมื่อสิบปีที่แล้ว
สองพันสี่ครับ
ครับ
ในศึกพรีเมียร์ลีกนี่แหละครับแมนเชสเตอร์เจ็ดเฉือนเอาชนะไป
อืม
หนึ่งศูนย์
ครับ
นะครับก่อนหน้านั้นก็คือเลกแรกที่เจอกันเนี่ยที่บ้านของเลสเตอร์แบบเนี้ย
ครับ
เราบุกไปถล่มมาสี่ประตูต่อหนึ่ง
อือฮึ
นะครับย้อนหลังกลับไปอีกก็คือเป็นฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเลสเตอร์ซิตี้แพ้ให้เรา
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
อืม
นะครับก่อนหน้านั้นแมนเชสเตอร์เจ็ดก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์รวมถึง
ครับ
ครั้งล่าสุดในบรรดาห้านัดหลังสุดเนี่ยเจอกันเมื่อปี
อืม
ศูนย์หนึ่ง ครับช่วงท้ายๆของฤดูกาล
ครับ
สองพัน สองพันหนึ่ง
อือฮึ
นี่ครับแมนเชสเตอร์เจ็ดเอาชนะไป สองศูนย์
ครับ คุ้นคุ้นไหม
ห้านัดหลังสุดคุณคุณ
คุ้นคุ้นไหม เมื่อ
สัปดาห์ที่แล้ว
Queen's Park Rangers ห้าเกมหลังสุดก็ต้อนรวดอย่างนี้
อืม
มันจะแตกต่างกับเบอร์ลี่นะ
อืม
เบอร์ลี่เนี่ย เจอกันทีหลังเนี่ยไอ้ครั้งหลังๆเนี่ย
มีสถิติอย่างอื่นบ้าง
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ข่มอะไรมากอ่ะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
อ่าสถิติถือว่าข่ม ตอนนี้ขวัญกำลังใจนักเตะ ของหลุยส์ฟานเกากำลังดีวันดีขึ้น
ครับ
นอกจากนี้ผู้เล่นที่ล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บกันมาเนี่ย ก็จะทยอยกลับมาเป็นตัวเลือกแล้ว
อืม
ปัญหาคือต้องไปเยือน
ครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเล่นได้ โสภาสถาพรเหมือน เกมเมื่อวันอาทิตย์หรือเปล่า
ที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองแต่ว่า
ใช่ครับ
ชั่วโมงนี้ครับ
อือฮึ
เอาอะไรมาฉุดผมก็เชื่อว่ามันยากครับที่จะรั้งความมั่นใจของสาวกปีศาจแดงอย่างเราแล้ว
ครับ อืมครับ
ลองฟอร์มนัดล่าสุดมันแจ่มแจ๋วซะขนาดนั้นครับพี่เปรม
อืม
นัดนี้ยังไงทุกคนมองไปที่ สถานเดียวก็คือเรื่องของชัยชนะ
อืมก็ ฤดูกาลนี้เลสเตอร์นี่ ในบ้านเขาก็ได้แต้มตลอดนะฮะ
อืม
เอเวอร์ตันก็ไม่ชนะ
ครับ
อาร์เซนอลก็ไม่ชนะ
ครับ
ก็หวังว่าแมนยูไนเต็ดจะเป็น ทีมแรกครับที่บุกไปเปิดซิงเลสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่น
ยัดเยียดความประชัยให้กับ
ครับ
จิ้งจอกสยามทีม
อ่ะก็ถือว่าสัปดาห์นี้นี่เรื่องราวต่างๆมันน่าฟังนะครับมีแต่ บรรยากาศ happy ตลบอบอวนรายการไปหมดก็หวังว่าอีกเจ็ดวันข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับพร้อมกับชัยชนะที่ King Power Stadium ครับวันนี้เรียบร้อยครับคุณนาตี้และผมเปเรมี่รวมทั้งทีมงานขับ
ครับ
เรดเดวิลครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่กันหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ